สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดมินพาทุกคนมาเปิดบ้านโซนกระทู้กันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านโกลเด้นวิวหนึ่งค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังมุมในสุดเลยค่ะทุกคนมาพร้อมเนื้อที่ ยี่สิบสาม ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เปิดประตูเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอกับโซนพื้นที่จอดรถทางด้านหน้าบ้านค่ะ จะบอกว่าสามารถจอดรถได้แบบสบายๆเลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอกับโซนพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะทุกคนสามารถจัดวางเป็นห้องนั่งเล่นได้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวเลยค่ะ ถัดจากโซนพื้นที่กว้างๆเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเจอกับโซนห้องน้ำใต้บันไดค่ะ ในส่วนของห้องน้ำใต้บันไดนะคะ ก็ยังมีฝักบัวสำหรับอาบน้ำมาให้ด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านหลังนะคะ เราก็จะเจอกับโซนห้องครัวกันค่ะทุกคน ในส่วนของห้องครัวนะคะ จะบอกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ มาพร้อมเคาน์เตอร์นะคะ และซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุม ที่สำคัญคือแถมถังน้ำนะคะ ถังใหญ่ๆพร้อมปั๊มน้ำให้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ แอดมินจะพาไปชมในส่วนของชั้นบนกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขึ้นมาบนชั้นสองนะคะ เราก็จะเจอกับห้องนอนสองห้องนะคะ กับห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ เดี๋ยวแอดมินพาไปชมห้องนอนห้องเล็กกันก่อนดีกว่าค่ะ ในส่วนของห้องนอนเล็กนี้นะคะ จะอยู่ทางโซนด้านหลังบ้านค่ะทุกคน พื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็กว้างขวางพอสมควรค่ะ ทางด้านนี้นะคะ มีช่องเล็กๆ สามารถจัดวางเป็นตู้หรือโต๊ะทำงานได้ด้วยค่ะ โซนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอน Master Bedroom กันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ในห้องนอน Master Bedroom นะคะ พื้นที่กว้างขวางมากค่ะทุกคน ทางด้านนี้นะคะ ยังมีประตูที่สามารถเปิดไปยังโซนระเบียงหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ จะบอกว่าระเบียงบ้านหลังนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่าชั้นบนเนี่ยจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะทุกคน ซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้นี่เองค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ นี่เลย มาพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ จะบอกว่าความพิเศษก็คือสามารถเปิดประตูนะคะ ทะลุไปยังโซนพื้นที่ส่วนกลางได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศของบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ บ้านหลังนี้ก็ราคา สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจเนี่ยก็รีบทักมาหาแอดมินได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าแอดมินจะพาไปเปิดบ้านหลังไหน หรือว่าคอนโดห้องไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ